Jewelry designer ไม่ได้หมายความว่าคุณจะศึกษาเรื่องของอัญมณีเพียงอย่างเดียว คุณสามารถดูเรื่องการเมือง สถาปัตยกรรม คุณอยากเป็นแบบไหน คุณควรจะอยู่ใน environment แบบนั้น
ในความคิดอาคิดว่าสไตลิสต์ที่ดีคือคุณทำงานตอบโจทย์ เพราะถ้าเกิดคุณทำงานมาสวยแต่ไม่ตอบโจทย์ก็สอบตก
กล้องถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการสื่อสารแนวความคิดและการทำงานศิลปะของตัวเราได้
เพชรมีทั้งความสวยงาม คงทนและหายาก รวมถึงมีมูลค่าสูงในตลาด
หินสีเขียวที่เราเห็นกันนะครับ เราเอามาเพิ่มมูลค่ากันให้มันมากขึ้น โดยการแกะสลัก โดยการเอามาทำเป็นพระพุทธรูป หรือทำเป็นเครื่องรางต่างๆ
ผมเชื่อว่าถ้าดู จี ที The Master Class ทุกคนจะสามารถเลือกซื้อทับทิมสยามได้อย่างถูกต้อง
ทุกท่านก็เห็นว่าเข้ามานั่งในห้องแอร์คุยไม่กี่คำก็ได้เป็นล้านละโอ้ยสบายจังเลย ไม่มีธุรกิจไหนสบายนะครับ
รูปทรงของงานเนี่ยเป็นตัวแทนในการสื่อสาร เป็นการค้นหาอะไรที่เรายังไม่รู้จักมากกว่า
ศาสตร์ของการเล่าเรื่องเนี่ยมันทำให้คุณทำทุกอย่างบนโลกนี้ได้หมด
วันนี้ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจเป็นช่วงที่เราเชิญคอลัมนิสต์พิเศษมารับเชิญนะครับ ที่ท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคอร์สออนไลน์ ชื่อว่า GIT The Master Class โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน เป็นการเชิญกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ เก้า ท่านมาสร้างเป็นคอร์สให้ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ง่าย สะดวกสบายอยากดูตอนไหนก็ดูได้ แล้วก็ราคาย่อมเยาวแต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตของคนทุกคน เจาะใจขอต้อนรับคุณศรัณย์ เย็นปัญญา แล้วก็คุณเรวัฒน์ชำนาญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเริ่มที่คุณเรวัฒน์ก่อนแล้วกันได้ข่าวว่าเป็นเป็นคนที่สร้างคอนเซ็ปต์ของคอร์สนี้ทั้งหมดว่าเป้าหมายเราอยากได้ประโยชน์อะไรประชาชนเขาจะได้อะไรจากสิ่งนี้แล้วค่อยมาดีไซน์ต่อว่าเกิดเป็นคอร์สแบบไหน
โดยส่วนตัวผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วย วิธีการสอนคือถือไมโครโฟนแล้วก็สอนในห้องเรียน
สอนวิชาอะไรครับ
สอนสาขาออกแบบภายในครับ สอน Interior Design แนวคิดหลักเลยในการทำงานให้สถาบันอัญมณีแห่งชาติเนี่ยคือ เราพยายามที่จะ turn คอร์สที่เป็น on ground ที่อยู่ในตัวสถาบันนะให้เป็นออนไลน์ การดีไซน์คอร์สเนี่ยก็คือพยายามดีไซน์ให้มันครบองค์ สมมติคุณดูจะทำธุรกิจอัญมณีในอนาคตเนี่ยถามว่า Art and Design ที่มันจะต้อง inspire เราจำเป็นไหมจำเป็น เพราะของทุกอย่างมันเกิด
แต่ถ้า Art and Design ที่ inspire ทุกคนเนี่ยมันอยู่ในทุกอย่างเลยนะ
ใช่ มันอยู่ในทุกอย่าง มันอยู่ในซอง packaging มาม่า มันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต มันอยู่ใน
มันอยู่ในการจัดวางกับข้าว
อ่ะ
มันอยู่ในเสื้อผ้าที่คุณใส่
ถูกต้อง ฉะนั้นผมเลยพูดเรื่อง Art and Design Inspiration ซึ่งเป็นก้อนรวม
อ๋อ เป็นก้อนกลาง
เป็นก้อนกลางรวมไปเลย แล้วก็จะมีน้องอีกหนึ่งคน นั่นก็คือคุณคนนี้
น้องศรัณย์
คุณศรัณย์ เย็นปัญญาเนี่ย
คุณศรัณย์เป็นคุณครูเหมือนกันไหมครับ
เออปกติไม่ได้เป็นครับ
เป็น
เป็นผู้ประกอบการทำสามสี่อย่างนะครับ แต่ว่าจะวนอยู่ในเขาเรียก creative industry เหมือนกัน คือเป็นธุรกิจสร้างสรรค์ มีร้านอาหาร มี creative agency แล้วก็มีแบรนด์ textile
แต่ว่า textile ของเขาไม่ได้เป็นเสื้อผ้านะครับ คือเขาจะลงพื้นที่ช่วยพัฒนา Product ที่เราคิดว่าเก่าและเชยอย่างพวกเสื่อจันทบูรหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนที่
อืม
อ่าคือ
เขาเรียก fabric หรือ textile เรามาพัฒนา
คือ traditional ก็ก็ทำไปแต่มันต้อง
ใช่ครับใช่
ใช่
มีแบบแบบอื่นมาเพิ่ม
ถูกถูก
ถูกต้องเสร็จ
ตลาด
ครับ
แล้วก็ develop ตัวนั้นออกมาเป็น Product อื่น ๆ
ใช่แต่จริงๆผมเรียกตัวเองว่าเป็นนักเล่าเรื่องครับซึ่งก็จะมีคำถามมากมายว่าอะไรคือการเล่าเรื่องเพราะจริงๆผมจบปริญญาโทเรื่องการเล่าเรื่องมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเรามีวิชาการเล่าเรื่อง
มันก็มีอยู่ไม่กี่ที่ในโลก
มันมีครับ มัน
ที่ไหนอันนี้ที่ไหน
<laughs> อันนี้จบที่สวีเดนครับ
ผมผมเชื่อว่ามันครอบคลุมหลายเรื่องในโลกไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามแต่ศิลปะต้องอยู่ในนั้น
มันครอบคลุมหลายเรื่อง
การการสร้างคุณค่าของมันต้องอยู่ในนั้นการบอกคนอื่นถึงคุณค่าของมันได้ก็ต้องอยู่ในนั้นแล้วก็ทั้งหมดจะอยู่ในนี้
ทั้งหมดจะอยู่ในนี้
มีแบ่งเป็นกี่กลุ่มยังไงบ้างครับ
สามโมดูลครับ Gemologist คือ Expert
การเกี่ยวข้องกับอัญมณี
อัญ อัญมณีศาสตร์
อัญมณีศาสตร์
จะมีผู้เชี่ยวชาญ สาม ท่านของสถาบัน
ครับ
มาสอนอธิบายวิธีการแยกจำเพาะหรือวิธีการลงทุน ว่าด้วยเรื่องของหยกทับทิมสยามและเพชร
อ๋อ อ่า
สมมติคุณดูแบบ
คือคุณจะเป็นผู้ซื้อหรือจะเป็นผู้ขายหรือจะเป็น
ได้หมด
ผู้สะสมหรือจะอะไรก็แล้วแต่
เนี่ยครับ สมมติคุณดูอยาก invest เพชรเงี้ย
อืม
ก็ดูไปวิธีการแบ่งแยกกระดาษ die cut แบบไหน
อืม
ออกมาในฟอร์มไหนไม่ว่าจะเป็นแบบ เพชรแบบเป็น raw material ไปเลย หรืออยู่ในตัวเรือนไปแล้วอะไรเงี้ยครับเก็บสะสมไว้ตรงไหนปล่อยตรงไหนอะไรราคายังไงฮะ
ครับ แต่ละท่านทำยาวไหมยาวไหมอันนี้คนจะดูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนไทยต้องเลือกว่าเฮ้ยมันยาวเกินไปหรือมันสั้นเกินไปไหมของเราประมาณยังไง
ครับ ประมาณท่านละสาม episode ครับ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีไม่เกิน
หัวข้อที่สอง
ดีไซน์ครับ
โอ้อันนี้ครอบคลุมทุกอย่างละ
ครับ คือมีผม
<laughs>
ก็คุณคนนี้
ผม และคุณคนนี้
คุณศรัณย์
ฮะ
แล้วก็มีน้อง Jewelry Designer หนึ่งคนอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ ชื่อคุณนุ่นพัสมาครับ
ครับ
คนเนี้ยเข้า Google ปุ๊บเขาก็โผล่มา ยี่สิบ หน้าแรกเลยอะ
อ่า
พอเขาเป็นเด็กไทยคนหนึ่งซึ่งไปดำเนินชีวิตอยู่จริงๆเป็นเพื่อนศรัณย์เนาะ
อ่า
เขารุ่นเดียวกัน แล้วก็ทำงานให้แบรนด์ใหญ่ ๆ ในโลก รวมถึง
เกี่ยวกับอัญมณีนี่คือ
ออก ออกแบบเครื่องประดับให้ตัวเอง
อ่า
ในให้แบรนด์ตัวเองด้วยและให้คนอื่นด้วย
อ่า
วิธีการขายงานของเขามันไม่ได้แบบขายเป็นแบรนด์หน้าร้านเงี้ยครับ จัด exhibition จนคุณดูไปดื่มแชมเปญ
ครับ
คุณดูสามารถ try on ground ได้ ถูกใจ bracelet ชิ้นนี้ หรือถูกใจสร้อยเส้นนี้ เส้นราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น สามแสน ห้าแสนเนี่ยก็ จ่ายเงินของผม Art and Design Inspiration พูดเรื่องรวมเหมือนพาไปเที่ยว
อืม
คือเมื่อก่อนทำงานให้หนังสือ wallpaper เป็นบกถูกไหมครับ มันจะต้องเดินทางบ่อย
อ่า
เจอคนเยอะ
อ่า
หรือบินไปดูแฟชั่นโชว์ที่ลอสแองเจลิสไปดู Hermès แล้วก็ไปสัมภาษณ์คนที่ทำ silk ทั้งหมดของ Hermès หรือไปดูโรงงานทำผ้าพันคอของ Hermès ที่ลียงหรืออะไรเงี้ย ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่เล่ามันจะเหมือนพาคนไปเที่ยวมากกว่า เพื่อจุดประกาย
แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้
เพื่อจุดประกายให้คนว่า
กับงานศิลปะ
มันอยู่ตรงไหนใช่ครับ
อ๋อ
แล้วคุณจะ apply ยังไงใช้กับธุรกิจคุณ
คุณจะ ดัดแปลงมาเป็นงานของคุณได้อย่างไรคราวนี้อาจารย์ศรัณย์เป็นไงครับ
ประมาณนั้น
ศรัณย์เฉยๆก็ได้ครับของศรัณย์ศรัณย์ง่ายมากเลยครับศรัณย์ว่าด้วยการเล่าเรื่องอย่างเดียวเลย
ถ้าเอาของคุณนี่มันจะมันจะบอกอะไรแยกออกมาหน่อยได้ไหม
จริงๆมันสนุกนะครับเพราะว่าศาสตร์การเล่าเรื่องเนี่ย ทุกคนเป็นนักเล่าเรื่องได้พี่
เอ้ยลืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่า
อ๋อโอเค
ขอโทษ
ได้โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้อยู่ให้ช่วยเล่าเพราะว่าเนื้อหาเผื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่สะดวกในการ
งั้นยังไม่เล่า
ครับ
ได้เข้าไปชมแต่ผมว่าเดี๋ยวท่านฟังดูท่านอาจจะอยากเข้าไปชม
ถัดมาไลฟ์สไตล์ครับ
ถัดมาหัวข้อโอ้อันนี้ก็ครอบคลุมอีกแล้ว
ครอบคลุม
ไลฟ์สไตล์เป็นหัวข้อที่สาม
หัวข้อที่ สาม ผมมองว่าคนสนใจเรื่องการดูแลตัวเองให้ดูดี คุณอาร์ตอารยาก็จะมาสอนเรื่องวิธีการเลือกเครื่องประดับให้เหมาะกับตัวเอง
อืม
มีการทำเวิร์กช็อปในจอด้วย
อืม
คือจะมีนายแบบนางแบบที่มีความต่างกันหมดเลยผิวสี
อืม อืม
ต่างเพศ แล้วว่าด้วยเรื่องของ diversity ครับ
อ่า
วิธีการ matching งานกลางคืนงานกลางวัน วิธีการทำตัวเองให้ดู cool ดูดีทำยังไง
อ่า
การสร้างตัวตนด้วยการปรุงแต่งด้วยจิวเวลรี่หรือเสื้อผ้ามันมันเป็นการทำ branding ให้ตัวเอง แล้วคุณก็จะ success ในในการออกไปทำงานในทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นครับ
นั่นท่านที่หนึ่ง
นั่นท่านที่หนึ่งถัดมาท่านที่สองคุณติ๋มพันศิริสิริเวชพันธ์
ฮะ
คนนี้ก็ไม่ค่อยออกกล้อง แต่ยอมออกคราวนี้
อืม
Google ก็เจอครับคนนี้
เป็น
ช่างภาพใหญ่ที่อยู่ใน top five เลยเนาะของประเทศไทย พี่ติ๋ม
มาสอนถ่ายรูป
สอนถ่ายรูปถ่ายรูปตัวเอง ถ่ายรูปจิวเวลรี่
เพราะถ่ายรูปเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต
อินสตาแกรมต้องสวยของพี่ติ๋มของพี่อาร์ตนี่คือเราถ่ายใหม่หมดเลยอยู่ในสตูดิโอ set acting ไปด้วยทำทุกอย่างไปด้วย
ครับ
ท่านสุดท้ายก็คุณหนึ่งสุริยนต์
เจ้าพ่อจิวเวลรี่
เจ้าพ่อจิวเวลรี่คุณหนึ่งมาสอนเรื่อง invest ครับ การลงทุนเกี่ยวกับ
การลงทุนกับจิวเวลรี่
ใช่
แต่ละท่านก็เป็นผู้ที่รู้มากที่สุดในในสายงานที่ท่านทำกลับมาเนื้อหาที่เราเราได้วิทยากรมาสองท่านอยากให้ได้ได้ฟังเนื้อหาเพื่อเพื่อที่ท่านก็ได้ประโยชน์ในการฟังเดี๋ยวนี้หรือหรือท่านชอบท่านก็ไปดูรายละเอียดต่อในในคอร์ส
ครับ
นะครับคุณศรัณย์ก่อนแล้วกัน
ได้ครับผม
การเล่าเรื่อง
คือการเล่าเรื่องเนี่ยมันมันเป็นศาสตร์ที่ใช้ได้กับทุกคนเลยครับพี่ดูเพราะว่าพี่ดูก็คือนักเล่าเรื่องพี่พี่โต้งก็คือนักเล่าเรื่อง
อืม อืม
แม่ค้าที่ไลฟ์ขายของออนไลน์ก็คือนักเล่าเรื่อง
อืม
ช่างภาพช่างกล้องเขาก็เล่าด้วยภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่าเรื่องเนี่ยมันสำหรับทุกคนจริงๆแต่ว่าสำหรับในคอร์ส GIT ครั้งเนี้ยผมว่าด้วยเรื่องของ
ฮะ
branding ด้วยเพราะว่า
อ่า
จริงๆแล้ววันนี้คุณลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยคุณไม่สื่อสารไม่ได้ของคุณขายไม่ได้หรือธุรกิจคุณเขาจะไม่เข้าใจเลยว่าของหน้าตาเหมือนกันแล้วมันต่างกันด้วยอะไร
ใช่ แล้วมีคร่าวๆไหมว่าแล้วฉันจะเล่าอย่างไร
มีได้ไอ้สมมติจริงๆแล้วมีความเข้าใจผิดหลายอย่างว่านักเล่าเรื่องต้องพูดเก่งจริงๆไม่จำเป็นไม่ต้องพูดเลยก็ได้
อืม
ถ่ายรูปก็คือการเล่าเรื่อง
อืม
ทีนี้ ถ้าวันนี้คุณลุกขึ้นมาทำแบรนด์หรือคุณคุณกำลังประกอบอาชีพอะไรสักอย่างอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยครับความเข้าใจผิดก็คือคุณชอบเล่า who am I เราชอบบอกว่าพี่ดูเป็น
ฉันเป็นใคร
เป็นใครเป็นพิธีกรหรือฉันเป็นนักแสดงเลยคนนี้เป็นอาจารย์แต่การเล่าเรื่องที่ดีอ่ะมันเราไม่ต้องพูดเลยว่า
อืม
who am I เราต้องบอกว่า why am I here คือฉันมาอยู่ที่นี่ทำไม
อ่า
แล้วจุดเริ่มต้นของการเป็นพิธีกรของพี่ดูมันเริ่มได้ยังไงจากละครถาปัดหรอ
อ่า
อะไรก็แล้วแต่เพราะ
ฮะ
ถ้าเราคุยเข้าไปตรงจุดนั้นได้อะครับ
อ่า
แบรนด์ตัวตนของคนตัวตนของสินค้าตัวตนของแบรนด์มันจะเกิดขึ้น
อ่าโอเค
ซึ่งอย่าง
ธุรกิจก็จะเดินไปในลักษณะที่ flow ไปเลยครับเร็วขึ้น
ครับแล้วก็แล้วก็เขาจะรักเขาจะรักพี่ดูหรือเขาจะรักแบรนด์
จะชอบไม่ชอบเขาจะเป็นผู้เลือกได้เลยเพราะเขาเห็นตัวตน
ใช่ครับถูก เพราะเขารู้แล้วว่าเราลุกขึ้นมาทำทำไม
ครับ
อ่ โอเคเออเป็นประเด็นน่าสนใจ
ครับ อืม ครับ
แล้วมีขั้นสามกว่านั้นอีกไหม
จริงๆมีเยอะมีหกข้อที่เรื่องที่ต้องเล่าให้ฟัง แต่ว่าอาจจะแบบเก็บบางอย่างไว้ใน
ลงมือ
คลาสเนาะมันเป็นคนที่อุ้ยตกใจเกิดอะไรขึ้น
ได้ลูกค้าอีกคน
ของผมมีสาม episode เท่านั้น
หมายความว่าจะจ้างศรัณย์ทำ branding หรือว่าหรือว่าจะซื้อ
ไม่ใช่
master class ครับ
ดูจะดูคอร์ส
จะดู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 
คือมันเป็นเรื่องของคนที่มองอยู่ข้างหลังกล้องนี้ด้วย เพราะว่ามันมันไม่ใช่แค่การบอกว่าฉันเป็นใคร เราต้องดูด้วยว่าเขากำลังคิดอะไรกับฉัน
ฝั่งคุณขอแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมผมหน่อยครับ วิธีเก็บเกี่ยวสักนิดหน่อยนะ
อ่าวิธีเก็บเกี่ยวสักนิดหน่อยผมส่วนตัวเนี่ยผมอยากเรียนออกแบบตั้งแต่เด็ก
ครับ
วิธีการเสพของผมตั้งแต่เป็นเด็กเลยคือไปร้านหนังสือพอไปเจอหนังสือเยอะมันอ่านได้ตอนหลัง
เพราะคุณชอบ
ชอบแล้วก็ชอบวาดภาพระบายสีคัดลายมืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปตอนหลังมาไปเรียนต่างประเทศอยู่ปารีสสิบปีเบอร์ลินสามปีไงครับวิธี
ครับ อืม โอ้โหนี่เยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสได้เลยดิ
ครับได้ได้ทั้งหมดครับ
โอ้โห
เพราะว่าต้องเรียนเป็นภาษาแม่นั่นเลยแล้วก็มหาลัยเขาไม่ยอมให้เรียนอินเตอร์ทีนี้เนี่ยวิธีการเสพคือเข้าร้านขายของชำเข้าพิพิธภัณฑ์ไปเที่ยว
อ่า โอ้โห อืม
หรือข้อดีอีกอย่างนึงคือ
คุณกำลังจะบอกว่าอย่าไปเสพจำเจกับแบบที่คุณชอบอย่างเดียวต้องเปิดโลกกว้างกว่าเดิม
อย่าเพียงแค่อ่านหนังสือหรืออยู่ในแค่หน้าจอครับอินเทอร์เน็ตคือผมมักจะแซวนักศึกษาที่มหาลัยตลอดเลย
อ๋อ
ทำงานให้อาจารย์เนี่ย จบชีวิตตอนกลางคืนโดยการกินมาม่าอยู่หน้าจอ YouTube ใช่ไหมเด็กๆเขาก็หัวเราะ
อ่า อ่า
สิ่งที่เราแบบกระทุ้งเขาแบบนั้นนะมันมันจะกระตุ้นให้เขาแบบออกไปดูอย่างอื่น
อ่า
มันเหมือนกันกับการเก็บ inspiration ของผมแบบ เดินทางไปเที่ยวไหนนั่งรถไฟนั่งเครื่องบินเจออะไร
อืม
ดู branding บนเครื่องบินเก็บของที่เขาแจกกลับมาบ้างที่มันเก็บได้นะครับไม่ได้ขโมยอ่าที่ถูกต้องอ่า
อืมที่ถูกต้อง อ่า
ถุงใส่อ้วกเลยอ่ะที่นั่นคือ branding สวยมากครับเราดูฟอนต์เราดูเราดูตัวหนังสือดูสี
จงเปิดโลกกว้างไม่ได้เปิดแค่หน้าจอกว้าง
ถูกต้องหรือรวมรวมแม้กระทั่งคุณ make a trip คุณไปนอนโรงแรมดูให้หมดสิครับทุกทุกส่วน
ดูให้มันละเอียดหน่อย
อ่าแล้วคุณก็จะรู้ว่าเขาคิดยังไงมันถึงออกมาสวยแบบขนาดนี้
อ่า นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่ผมฟังดูแล้วเออผมก็ชอบตอนแรกพอบอกจิวเวลรี่ผมบอกเอ๊ะช่างห่างไกลฉันเหลือเกินแต่จริงๆมันไม่ไม่ห่างไกลเพราะว่าเมื่อกี้ผมถามนอกรอบว่าใครควรจะเรียนเขาบอกคนทุกคน
ทุกคนครับ
คนทุกคนที่มีชีวิตชีวา ควรจะเรียนและก็น่าจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับคุณเรวัฒน์คุณศรัณย์นะครับขอบพระคุณมากครับ
ที่มีชีวิตชีวา ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคั
ผม
บ
รับ
เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ส่วนคุณบุ๋ยไปดื่มแชมเปญถูกใจสร้อยเส้นนี้เส้นราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น สามแสน ห้าแสนเนี่ยก็ จ่ายเงิน
ผมคงไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเขาแน่ๆเลยอ่ะ
อาจจะพวกหนูอาจจะต้องการแบบพินปักตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดู